โอ้โห เซ็ตกล้องตั้งนานกว่าจะได้ออกรถ ไปเถอะ เสียเวลาจริงๆเลย Hello everyone, this is KPBL ครูพี่บังแอลพูดอังกฤษสุดยอด วันนี้นะฮะอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการ เรียนรู้ภาษาอังกฤษเป็นอีกหนึ่งในวิดีโอใน playlist ที่เรียกว่าเรียนภาษาแบบธรรมชาตินะวันนี้แบบอยากจะอัดตอนนี้แล้วก็อยากจะอัดตอนขับรถด้วยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าวันนี้มีวันนี้สวมแจ็คเก็ตตัวใหม่ครับตัวใหม่ที่อื่น แต่ว่ามันเป็น ใหม่เอ้ยใหม่ใหม่ที่อื่นเลยใหม่ที่นี่เก่าที่อื่นอะไรเงี้ยประมาณนั้น It's a second hand uh, jacket, but I love it anyway. um, ก็คือแค่อยากจะบอกเฉยๆ พูดอะไรเงี้ยมึนงงไปหมดละเวลาขับรถไม่มีสมาธิเหมือนกันนะจะพูดไปแล้วก็จะขับรถไปด้วยเนี่ยแต่ว่าก็ชอบเหลือเกินอัดวิดีโอตอนขับรถนี่อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้เนี่ยเอาเป็นว่าก็คือว่ามีคำถามอีกคำถามหนึ่งฮะที่ได้มาล่าสุดนะฮะเขาบอกว่า เเวลาเราดูหนังภาษาอังกฤษเนี่ยกับการดูข่าวเนี่ยหรือว่าฟังข่าวที่เป็นภาษาอังกฤษนะนะ มันอันไหนจะเป็นประโยชน์มากกว่ากันอันไหนจะ มีประโยชน์มากกว่ากันอันนี้ก็คือว่ามันก็แล้วแต่นะฮะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่ออะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ดูเรียงตามลำดับความซับซ้อนของภาษาก็ได้การดูหนังเนี่ยมันก็จะได้ภาษาอังกฤษในการใช้ในชีวิตประจำวันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการข่าวเนี่ยดูข่าวมันก็จะเป็นภาษาทางการมากขึ้นซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษไม่แนะนำให้ดูข่าวหรือว่าอ่านข่าวนะฮะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยภาษาเนี่ยมันก็จะเป็นทางการแล้วก็โครงสร้างมันก็จะซับซ้อนบางครั้งโครงสร้างมันก็ไม่ได้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์แต่ว่ามันก็เป็นหลักที่เขาใช้กันในการเขียนข่าวนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหลักการตรงนี้เนี่ยมันก็จะลำบากในการที่จะเรียนรู้ต่อๆไปนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษอยากเก่งภาษาอังกฤษก็ดูหนังไปก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อเริ่มที่จะเก่งมากขึ้นแล้วก็ให้ดูข่าวต่อไปถ้าเกิดว่าอยากได้ภาษาในระดับที่มีความเป็นวิชาการมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูตรงที่ว่าเวลาเราดูหนังเนี่ยจะดูหนังอย่างไรมันมีวิธีการดูด้วยนะบางคนก็ดูหนังเยอะแยะมากมายแต่ว่าเฮ้ยทำไมภาษาอังกฤษยังไม่เก่งขึ้นสักทีนะฮะซึ่งตรงนี้ก็มีหลากหลายปัจจัยนะครับปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือต้องดูหนังซาวด์แทร็กครับไม่ใช่ว่าดูหนังพากย์ไทยแล้วมันจะเก่งภาษาอังกฤษได้ไงก็คือให้ดูหนังซาวด์แทร็กคือพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ถ้าดีที่สุดเลยนะก็คือว่าไม่ต้องเปิดซับไตเติลไม่ต้องเปิดอะไรเลยคือเสมือนหนึ่งว่าเราอยู่ในโลกของคนพูดภาษาอังกฤษคือไม่ก็คือฟังแล้วก็พูดแล้วก็ อะไรนะ ฟังพูดแล้วก็ เดาความหมายจากท่าทางเหล่านั้นแหละ ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องปกติก็ข้ามๆไปก็ได้ เพราะว่าวิธีเวลาที่เราจะดูหนังภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะต้อง เอาความบันเทิงเป็นหลัก นะครับ ความบันเทิงเป็นหลัก ถ้าดูหนังไม่สนุก ก็คือภาษาก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดอยากให้ได้ภาษาแบบจังๆเนี่ยแน่นอนว่าจะดูไม่สนุกแน่นอน อย่างที่เคยบอกมาแล้วนะครับ หลายครั้งหลายคราเหลือเกินบอกว่า no fun no learn ถ้าการถ้าไม่สนุกการเรียนรู้ไม่เกิดนะครับอันนี้คือเรื่องจริง แล้วก็นี่ก็คือหลักการเรียนรู้แบบวิธีธรรมชาติด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องสนุกก่อน สนุกให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวภาษามันจะตามมาเอง เพราะฉะนั้นเวลาดูหนังไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยเราจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราพอจะก้อมแกล้มไปได้ เขาหัวเราะตอนไหนก็ลองหัวเราะตาม นั่นเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่ในสถานการณ์ของการเรียนรู้ของของบริบทของความเป็นภาษาอังกฤษตรงนั้นนะฮะ ยังไงก็ก็ลองดูตรงนั้นนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมา ถ้าเกิดว่าอันนั้นอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ ก็คือไม่ต้องเปิดซับไตเติลแต่ถ้าเกิดว่าวิธีที่ดีรองลงมา ก็อาจจะเปิดซับไตเติลก็ได้ ที่แต่ซับไตเติลต้องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ก็คือฟังเป็นภาษาอังกฤษดูเป็นภาษาอังกฤษ คือหมายความว่าเห็นฝรั่งพูดนะฮะ แล้วก็อ่านซับไตเติลที่เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าการอ่านซับไตเติลเนี่ยไม่ต้องอ่านทุกครั้งก็ได้ อ่าน บางครั้งก็ได้เฉพาะอันที่เราฟังไม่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 ทัน แล้วก็ก็เรื่อยๆไปนะครับ ถ้าเกิดดีรองลงมาจากนั้นก็คือจากซับไตเติลภาษาอังกฤษเป็นซับไตเติลภาษาไทยนะครับ อันนั้นคือดีรองรองลงมา อย่างที่บอกนะอีกทีนะ ดีที่สุดคือไม่เปิดซับไตเติลเลย เข้าใจไม่เข้าใจก็คือเอานะแค่อย่างน้อยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคละ หรือ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ความบ่อยๆ ดูหนังบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มความเข้าใจขึ้นมาเองนะครับ ไม่เปิดซับไตเติลเลย หรือเปิดซับไตเติลที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือซับไตเติลที่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือประมาณนี้แหละนะฮะ ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ เมื่อก่อนผมก็ดูหนังเยอะเหมือนกัน ตอนช่วงที่เรียนรู้ช่วงแรกๆนะฮะ แล้วก็พอเจออันนี้คือขั้นตอนต่อไปแล้วนะที่จะบอกนะครับ เมื่อเราเจอประโยคที่แบบเจ๋งๆที่เราเฮ้ยชอบจังเลยประโยคนี้เนี่ย ก็จดเอาไว้ แล้วก็พยายามเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน การนำเอามาใช้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจำประโยคนั้นได้แม่นยำ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ด้วยว่าเราจะใช้ในสถานการณ์ไหนและต้องรู้สึกอะไรยังไงนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย จดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทย แต่ว่าไม่แนะนำให้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือให้แปลแบบว่าเป็นทั้งประโยคประโยคหนึ่งประโยคแปลเป็นประโยคหนึ่งอะไรเงี้ย แต่อย่าแปลเป็นคำคำคำคืออย่างน้อยที่สุดเราต้องรู้ว่ามันต้องรู้สึกยังไง มันควรที่จะต้อง อะไรนะ ใช้ในสถานการณ์ไหน คือเอารู้สึกความรู้สึกเป็นหลักอะรู้สึกปุ๊บพูดเลย รู้สึกปุ๊บพูดเลยนะครับ แบบนั้นสะสมไปเรื่อยๆนะฮะ ได้โอกาสเมื่อไหร่ก็พูด บางคนบอกว่า เอ๊ะ ไม่รู้จะฝึกกับใครยังไง ก็ฝึกกับตัวเองนี่แหละ พูดกับตัวเองทุกวันอยู่แล้ว อันนี้คือมนุษย์ปกตินะ พูดกับตัวเองก็คือประมาณว่า เอ่อ เดี๋ยวจะกินข้าวอะไรดี เดี๋ยวจะไปไหนดี พรุ่งนี้จะใส่เสื้ออะไรดี แค่เปลี่ยนหมวดภาษาจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเองนะครับ วิธีการดูหนังภาษาอังกฤษจบหรือยัง ก็คือประมาณนั้นแหละ แล้วก็บางครั้งนี่ถ้าดีที่สุดอีกนะ ก็คือว่าดูหนึ่งเรื่องหนึ่งครั้งเท่านั้น ไม่ต้องดูซ้ำสอง เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ย อันนี้เป็นคำแนะนำจากครูเคสเลยนะ ครูเคสเนตรปิยานะฮะ เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาเจอสถานการณ์เหมือนเดิมเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คำพูดเดิมเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถได้นะครับ ดีที่สุดคือเปลี่ยนเรื่อง อ้าว แล้วเรื่องที่ดูเมื่อกี้ล่ะ ไม่รู้เรื่องทำไงอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะในชีวิตจริงเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่คนพูดตลอดเวลา เราไม่สามารถที่จะ เอ่อ กรอเทปกลับมาดูได้ใหม่ แหม กรอเทปภาษาโบราณมากๆเลย ก็นั่นแหละนะฮะ นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ธรรมชาติที่สุดนะครับ ถ้าอยากจะฝึกต่อก็หาหนังเรื่องใหม่มาดู แต่ถ้าเกิดจะดูหนังเรื่องเดิมซ้ำเป็นครั้งที่สองก็ได้ครับ แต่ว่านั่นคือไม่ได้ดีที่สุดไงฮะ เพราะว่านั้นไม่ใช่แบบธรรมชาติที่สุดนะครับ ก็อย่าง อย่างที่บอกไปแล้วว่าอะไรที่ธรรมชาติที่สุดนั่นแหละคือดีที่สุดนะฮะ ถ้าทำได้นะฮะ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็คือก็เอา choice เอ่อ รองรอง choice รองรองลงมา เอ่อ อย่าดูหนังซ้ำนะครับ อืม โอเค สรุปคร่าวๆประมาณนี้ อ่ะ สรุปอีกทีนึง ก็คือดีที่สุดไม่เปิด ซับไตเติล ถ้าจะเปิดก็เปิดเป็นภาษาอังกฤษ หรือเปิดเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องดูหนังซ้ำ อยากฝึกต่อไปเรื่อยๆก็หาหนังเรื่องใหม่มาดูนะครับ แล้วก็หาหนังเรื่องที่เรารู้สึกสนใจ เรื่องที่เรา เอ่อ รู้สึกชอบนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ถ้ามีอะไรยังไงก็สอบถามได้ตลอดเวลาเรื่อยๆฮะ เอ่อ ทุกช่องทางการติดต่อของโซเชียลมีเดียได้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้ว เอ่อ ขับรถต่อครับ รู้สึกไม่มีสมาธิจริงๆอ่ะ Okay, I've got to say goodbye for now and hope to see you again next time, sometime in the future. Bye, take care.